มีกระบา ทีเด็ดทีเด็ด และเงาละ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม น้องแคท น้องแคททำ ตำแหน่งไหนครับ
พนักงานทั่วไป
พนักงานทั่วไป มีแฟนหรือยังครับ
มีผัวแล้ว
ชัดเจนนะฮะมีผัวแล้ว ชื่ออะไรคะ
แนนซี่ค่ะ
อะไรนะ
แนนซี่ค่ะ
แนนซี่ มีไหมหนุ่มๆไหมปองไหม แนนซี่มาใคร
มากับเพื่อนค่ะ
แล้วแฟนมาไหม
ไม่มาค่ะนอนอยู่บ้าน
แต่มีแฟนแล้ว
ค่ะ
มา เจ๊ ผมบอกว่าหาคนมาเต้นเมรอนเดี๋ยวยายแล่มรอสักครู่ ยายแล่มอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมตรงใจ เดี๋ยว อะไรยายรู้ได้สายตูดครับ
ไม่ เดี๋ยวลบไปนี่
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรครับ
จากอ่างทองค่ะ
อะไรนะ ดาวยุ สาวยุ คุณน้ำทิพย์ มาจากที่ไหนครับ
จังหวัดอ่างทองค่ะ
คนอ่างทองแล้วมาทำอะไรที่ชลบุรีครับ
ทำงานค่ะ
มาทำงานอะไรคะ
รีไซเคิลค่ะ
รีไซเคิล แล้วทำไมไม่รีไซเคิลฟันให้ใหม่ นี่แถว บนไม่มีเลยนะ อะไรนะคะ
แถวบนมันเที่ยวค่ะ
แถวบนมันไปเที่ยวค่ะ เจ๊รู้ตัวไหมหน้าเหมือนลาบูบูชลาภาพมาก เชิญครับ ชื่ออะไรครับ
ออนค่ะ
คุณออนมากับใครครับ
ผัวแล้วก็ลูกค่ะ
คนไหนผัว เดี๋ยวไปไหนอะ หมดเหรอเอามานี่เอามานี่เอามานี่เอาแก้วมานี่ เอาเบียร์มานี่ เอาเบียร์มา เอาเบียร์มาเร็ว คุณขึ้นมา ผมมีเติมให้คุณ อะไรนะคะ
ไปค่ะ
จัดไปค่ะทำไมไม่จัดฟันให้ดีก่อน
ไม่มีปฏิเสธโอ้โห ไปแล้วโอ้โห เอาอีก
เชะไม่จำเป็นอย่ายิ้ม